สวัสดีครับ นับตั้งแต่ท่านอาจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์นะครับ ได้บันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลา ไว้ในหนังสือสารานุกรมภาคใต้นะครับ จวบจนปัจจุบันนะครับ ด้วยการเดินทางที่สะดวกสบาย ทำให้คนจีนในเมืองสงขลานะครับ ได้เดินทางกลับไปยังบ้านเขาครับ ที่ประเทศจีนที่เซี่ยเหมินครับ เข้าไปศึกษาค้นหาประวัติศาสตร์ความเชื่อมโยงใหม่ๆนะครับ ได้พบหลักฐานทางทั้งทางโบราณคดี สถาปัตยกรรม แล้วก็ยังได้พบกับญาติพี่น้องเขาด้วยครับ ขอเชิญรับฟังจากพี่ชนินทร์สาคลินครับ หนึ่งในคณะผู้สำรวจดังกล่าว
นะที่ตรงคลองขวางเนี่ยจะมีประตูหนึ่งเรียกว่าประตูพิทักษ์มัตตา นะด้านซ้ายเนี่ยซ้ายกับขวาจะเป็นป้อม และตรงบริเวณป้อมเนี่ยมีศาลเจ้าหมาจ้ออยู่ เพราะว่าพญาสุนทราเนี่ยแกขึ้นแกขึ้นไปบูรณะและก็สร้างสระน้ำ หน้าหน้า ศาลเจ้าหมาจ้อ รัชกาลที่สี่ก็ถามว่านี่นี่อะไร นะพญาสุนทราก็ตอบว่าศาลหมาจ้อ ก็แสดงว่าหมาจ้อเนี่ย เข้าใจว่าเอาผงธูปมาจากปูเทียนอีก นะก็คือความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับฮกเกี้ยนเนี่ยมันลึกมาก มีความรู้สึกมันลึกซึ้งแต่ว่ามันอาจจะขาดหายไปบางช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมในจีนเนี่ยหนึ่งเก้าหกหกเนี่ย ก็พวกนี้กวาดล้างหมดเลยของในศาลเจ้าอะไรเนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังว่าศาลเจ้าหลักเมืองที่เมืองไห่เฉิงเนี่ย โดนพวกเลดกาเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอาพวกพวกพระพวกอะไรไปเผา กับบันทึกอะไรเผาหมดแล้วก็เอาศาลเนี่ยทำเป็นโกดัง พอพอหนึ่งเก้าเจ็ดหกคือเหมาตายเนี่ยก็คือปฏิวัติวัฒนธรรมเลิกเขาก็เริ่มฟื้นฟู ทีนี้เขาก็เลยไปสร้างพระหลักเมืองใหม่ที่เขา เราก็เอารูปของเราไปให้ดูก็คือพระหลักเมืองกับ กับเจ้าพ่อกวนอูก็บอกของเราเนี่ยเก่า คือตอนนี้กลายว่าเราเนี่ยเป็นต้นแบบ ของทางนู้นแล้วว่าพระเก่าจริงๆเนี่ยคุณต้องมาดูสงขลา เพราะนี่คือพระที่แก่ไปจากของคุณนั่นแหละ เมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อน นะสมมติถ้าคุณจะทำให้เหมือนเดิมเนี่ยคุณต้องดูของเราแล้วคุณทำให้เหมือนเดิมที่คุณที่นู่น